สวัสดีค่ะ ดิฉันนางณัชลิดาราชภักดิ์นะคะ สอนรายวิชาฟิสิกส์เพิ่มเติมนะคะ นักเรียนระดับชั้นม ห้าทับสอง เรื่อง ธรรมชาติของเสียงและอัตราเร็วของคลื่นเสียงนะคะ โอเคค่ะนักเรียนคะทำความเคารพค่ะ นักเรียนทำความเคารพ สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้รู้สึกว่าขาดหนึ่งใช่ไหมคะหนึ่งสองสามสี่ เนาะ โอเค นักเรียนคะวันนี้นะคะเราจะเรียนเรื่องเรื่องของเสียงเนาะแต่ว่าเรื่องของเสียงนี้ก็คือต่อเนื่องจากเรื่องของคลื่นบนผิวน้ำที่เราเรียนผ่านไปแล้วเมื่อกี้นะคะ จำได้เนาะเรื่องของคลื่นบนผิวน้ำนะคะว่า เป็นยังไงนะก็ เนื้อหาก็ประมาณ เหมือนกับคลื่นบนผิวน้ำนะคะทีนี้เดี๋ยวเราดูอันนี้ก่อนเนาะดูวิดีโอนิดนึงนะคะเกี่ยวกับเรื่องของคลื่นเสียงนะคะ ดูแล้วนักเรียนเอ่อเห็นแล้วมีความรู้สึกอะไรอะไรบ้างไง ในสิ่งที่เธอ ชมตื่นเต้นไหมคะ ตื่นเต้น เขาทำอะไรกันเมื่อกี้ อธิบายหน่อย
ก็ทำผัดทำอาหาร ทำให้เป็นเสียงดนตรี
เขาทำอาหารแต่แต่ไม่ได้ทำอาหารธรรมดาใช่ไหมเขาทำอะไรบ้างคะ เคาะ เคาะกะโหลกกะลา นะคะเคาะกะโหลกกะลาตามที่เราเห็นตามภาพนะคะก็น่าตื่นเต้นเนาะนะทำอาหารลีลาในการทำอาหารค่ะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราเห็นก็คือการเคาะนะคะก็คือทำให้เกิดอะไรคะ เสียงใช่ไหมคะตื่นเต้นไหม เออแอบอยากเต้นอยู่นะครูก็อยากจะเต้นอยู่เนาะ นะคะอันนี้ก็คือในเรื่องของเสียงเนาะ
เราเนี่ย
เสียง มีประโยชน์ยังไง เกิดขึ้นยังไงอย่างไรเกิดได้เพราะอะไรใช่ไหมคะคลื่นเสียงนะคะแต่ครูก็คิดว่านะคะคิดว่าแล้วก็เชื่อว่าพวกเรารู้อยู่แล้วเนาะว่าเสียงเกิดจากอะไร อ่ะเธอลองอธิบายเบื้องต้นก่อน เบื้องต้นจากความรู้ความเข้าใจของเราเนี่ย ที่เรารู้มา หรือในชีวิตประจำวันเรารู้อยู่แล้วนะว่าเสียงคืออะไรเกิดจากอะไร มีเนาะให้เราดูแล้วนะคะ ดูแล้วก็ อ่านทำความเข้าใจนะคะ เกิดจากอะไร
การสั่นสะเทือน
เสียงเกิดจากการ
การสั่นสะเทือน
สั่นสะเทือนของ
วัตถุ
วัตถุใช่ไหมคะนี่ถ้าเราไม่ตีไม่สั่นไม่อะไรมันมันจะเกิดเสียงไหม
ไม่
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 เกิน
เกิด
เกิดนะคะไม่เกิดเสียงนะคะเพราะฉะนั้นแสดงว่าเสียงนี้เกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุแล้วทีนี้ไอ้ที่ไม่ได้ยินเหตุผล อ๋อการพูดเนี่ยที่มันมีเสียงออกมาเพราะอะไร เพราะอะไรคะ การสั่นของอะไรคะลูกกระเดือกลูกกระเดือกนี่เขาเรียกว่าอะไรกล่องเสียงใช่ไหมคะเออในคอเรามันจะมีกล่องเสียงนะคะกล่องเสียงก็คือตัวที่จะทำให้เกิดการสั่นสะเทือนนะคะเวลาเราพูดออกมาหรือเปล่งเสียงออกมาเนี่ยนะคะมันจะเกิดการสั่นสะเทือนของกล่องเสียงที่พูดออกมานี่เนาะก็จะมี ตัวกลางใช่ไหมในการถ่ายทอดพลังงานของคลื่นเสียงนะคะเราดูใบงานประกอบเนาะดูใบงานประกอบแล้วก็ครูก็จะถามพวกเราไปด้วยเนาะ นะคะ โอเคเรารู้แล้วว่าเสียงเกิดจากการ การสั่นสะเทือนพูดดังๆนักเรียนเวลาเราตอบตอบดังๆนะคะตอบด้วยความมั่นใจเนาะ โอเค แล้วก็ไม่เกิดเสียงโอเค ทีนี้ เสียงจากผู้พูดหรือแหล่งกำเนิดเสียงเนี่ยไปถึงผู้ฟังได้ยังไงตัวกลางใช่ไหม ดังๆเนี่ยเร็ว พูดดังๆชัด อะไรเอ่ย ตัวกลางในการเคลื่อนที่ของคลื่นเสียงอากาศนะคะก็คืออากาศเนาะอากาศเป็นตัวกลางในการเคลื่อนที่ของคลื่นเสียงนะคะ ทีนี้โอเคย้อนย้อนไปเรื่องของคลื่นบนผิวน้ำที่ผ่านมาเมื่อกี้นะ อ่าคลื่นบนผิวน้ำเนี่ย เคลื่อนที่ต้องอาศัยตัวกลางไหม ต้องอาศัยพิเศษนะคะเด็กพิเศษเด็ก เอ้ยไม่ต้องหัวเราะต้องชัดเจนต้องชัดเจนอ่าทีนี้ครูถามเราเนาะเมื่อกี้ว่า คลื่นบนผิวน้ำเคลื่อนที่ต้องอาศัยตัวกลางเนาะนี่ตัวกลางของมันคืออะไรคะ ตัวกลางของน้ำน้ำน้ำคลื่นคลื่นบนผิวน้ำตัวกลางคืออะไรนะ เอ้า ครูถามว่ายังยังตอบไม่ถูกค่ะคลื่นบนผิวน้ำอันนี้คือผ่านไปแล้วเนาะเลยถามว่า คลื่นบนผิวน้ำเนี่ยตัวกลางคืออะไรคะ อ่าเดี๋ยวคลื่นบนผิวน้ำคือพลังงานลมเนี่ยถ่ายโอนพลังงานให้กับโมเลกุลของน้ำเพราะฉะนั้นตัวกลางก็คืออะไรคะ น้ำโอ้ย ตัวกลางนะคะของคลื่นบนผิวน้ำ นะคะก็คือ น้ำนะคะตัวกลางในการเกิดขึ้นเนาะหรือนี้แหล่งกำเนิดคลื่นไปสู่ผู้ฟังได้ก็ต้องอะไรคะ อากาศนะคะเสียงก็คืออากาศเนาะเป็นตัวกลางนะคะทีนี้ลักษณะการเคลื่อนที่ของ อากาศ ลักษณะการเคลื่อนที่ของอากาศเนาะ อ่าดูยังคะเห็นชี้ยัง คุณจะถามเราเนาะนี่เราดูในหน้าที่อะไรคะหน้าที่เก้าหน้าที่เก้านะคะเห็นไหมคะ คุณครูถามว่า คลื่นเสียงเคลื่อนที่ผ่านโมเลกุลของอากาศเนี่ย มันมีลักษณะการเคลื่อนที่อย่างไร การเคลื่อนที่ของโมเลกุลอากาศเคลื่อนที่ยังไง
อยู่ใกล้ชิดกัน ทำให้มีความหนาแน่นและความดันสูงกว่าปกติ
เอ่อก็คือโมเลกุลของอากาศจะเกิดการ อัดขยายอัดขยายก็คือเป็นการถ่ายทอดพลังงานของคลื่นเสียงจากโมเลกุลหนึ่งสู่อีกโมเลกุลหนึ่งใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็คือมันเป็นลักษณะของการเคลื่อนที่ของโมเลกุลของอากาศนะคะโมเลกุลของอากาศเนี่ยเวลามันเคลื่อนที่ก็คือเกิดส่วนอัดส่วนขยายอัดขยายอัดขยายใช่ไหมคะส่วนส่วนอัดก็คือส่วนที่โมเลกุลของอากาศมีปริมาณมากมีความหนาแน่นมากนะคะส่วนขยายก็คือส่วนที่โมเลกุลของอากาศเนี่ยยืดยืดใช่ไหมยืดเพื่อที่จะไปที่เป็นส่วนอัดมากที่สุดเนี่ย พลังงานของคลื่นเสียงก็จะมี ค่ามากทำให้เสียงณตำแหน่งนั้นดัง ชัด ส่วนบริเวณไหนที่โมเลกุลของอากาศอยู่อย่างเบาบางหรือเขาเรียกว่า ส่วนขยายนะคะก็จะทำให้เสียงณตำแหน่งนั้นเบานะคะเดี๋ยวเราดูกราฟตรงนี้นะคะ
จะเคลื่อนที่ไปทางขวาลักษณะประมาณนี้ นะแสดงว่าให้ทางขวาเป็นบวก x โอเคไหมเป็นบวก x นะเป็นบวก x ดังนั้นโมเลกุลเนี่ยครับตัวแรกเคลื่อนที่เป็นบวก x ส่วนตัวนี้นะครับไม่ได้ขยับไปไหนเลยก็คือ x เท่ากับเป็น x เท่ากับ
เดี๋ยวคุณครูอธิบายเราเพิ่มนะคะ
ก็เป็น
แป๊บนึง
นี่เนาะ อ่าตัวนี้ เราเรียกบริเวณนี้ว่าส่วนอัด ตรงนี้เราเรียกว่าจะเป็น
โอนพลังงานของคลื่นเสียงจากแหล่งกำเนิดเสียงไปยังผู้ฟังใช่ไหมคะโดยเป็นการถ่ายทอดพลังงานผ่านโมเลกุลของอากาศอย่างอย่างจุดแรกเนี่ยนักเรียนเห็นเนี่ยคือจุดอ่าใช่ไหมคะอ่า ทีนี้ก็ถ่ายทอดมาณตำแหน่งนี้ก็คือหนึ่งโมเลกุลแล้วก็มานี่ก็คือสามใช่ไหมคะมันก็เลยกลายเป็นส่วนอัดส่วนขยายอัดขยายอัดขยายนะคะทีนี้ไอ้ตรงที่เราเห็น อ่าบวก x เห็นไหมคะบวก x ทีนี้เราดูรูปกราฟนะคะที่คุณครูชี้ให้เราดูนี่คือกราฟใช่ไหมกราฟคลื่นนะคะรูปคลื่นแสดงแสดงรูปคลื่นของคลื่นเสียงนะคะทีนี้เราเห็นระยะกระจัด ที่คลื่นมันเคลื่อนที่สูงเคลื่อนที่ขึ้นสูงหรือต่ำใช่ไหมคะถ้าเคลื่อนที่ขึ้นสูงเขาก็เป็นบวก x ใช่ไหม ใช่ไหมคะนี่บวก x ใช่ไหมคะนี่ตำแหน่งที่ขึ้นอยู่ระยะกระจัดเป็นศูนย์คือตำแหน่งนี้นะคะทีนี้ต่อไปเคลื่อนที่มาอีกมาถึงตรงนี้คือส่วนขยายขยายก็คือเป็นไงคะอ่าทีนี้เราดู x ก่อนลบ x ตรงนี้เห็นไหมนี่ลบ x เห็นไหมคะทีนี้เราดูระยะกระจัดข้างล่างลงลงลงมาเห็นไหมเป็นลบ x ใช่ไหมคะระยะกระจัดเป็นลบ x เพราะฉะนั้น โอเคเข้าใจเนาะตามยาวกับตามขวางเดี๋ยวทีนี้มีวิดีโอไอ้ตามยาวตามขวางเราดูนิดนึงนะคะ
ประเภทที่สองคลื่นตามยาวคลื่นตามยาวเป็นคลื่นที่มีแนวการ
อ๋อเดี๋ยวแป๊บนึง มันโดดไปแล้ว
ในทิศทางตั้งฉากกับการเคลื่อนที่ของคลื่นเช่นคลื่นน้ำคลื่นในเส้นเชือกครับ ประเภทที่สองคลื่นตามยาวคลื่นตามยาวเป็นคลื่นที่มีแนวการสั่นของตัวกลางในทิศทางเดียวกันกับการเคลื่อนที่ของคลื่นเช่นคลื่นเสียง
หรือสามารถให้อุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์มือถือช่วยแปลภาษาให้กับเราได้ การที่อุปกรณ์เหล่านี้สามารถเข้าใจหรือสามารถจดที่เราเห็นได้บ่อยมากๆในปัจจุบันนะครับ
นักวิทยาศาสตร์ว่าอัศจรรย์อยู่นะ สามารถเอาเสียงเข้าไปในโทรศัพท์ได้แล้วก็สามารถส่งของวัตถุใช่ไหม โอเคนะคะ อันนี้น่าจะตอบได้แล้วนะคะ เดี๋ยวตอบได้ไม่ได้เดี๋ยวเรารอดูไอ อะไรคะ ดูใบงานเราอีกที ตรงที่เป็นอัตราเร็วของคลื่นเสียงนะคะ หนึ่งรู้แล้วว่าเสียงเกิดจากอะไรสองเสียงเคลื่อนที่ได้ยังไงใช่ไหมอ่าเสียงมีคุณสมบัติเป็น คลื่นนะคะแล้วก็ เป็นคลื่นตามขวางเคลื่อนที่โดยต้องอาศัยตัวกลางนะคะทีนี้มาดูอัตราเร็วของคลื่นเสียงนะคะอ่าในชีตในชีตรู้เลยเนาะ อ่าชีตหน้าที่สิบนะคะอัตราเร็วของคลื่นเสียงนะคะเราจะพบว่า ครูถามนะเธอดูก่อนเธอดูคำตอบก่อนแล้วครูก็จะถามว่า อัตราเร็วของคลื่นเสียงขึ้นอยู่กับ อะไรบ้างอย่างไร ให้เราดูแล้วก็ตอบนักเรียน ให้เวลา อะไรคะ ครูถามว่าอัตราเร็วของคลื่นเสียงเนี่ยขึ้นอยู่กับปริมาณใดบ้าง
อัตราเร็วที่เสียงเดินทาง
อันดังๆจ้ะ อยู่ในภูข้องน่ะไม่ได้ยินหรอกค่ะ
ระยะทางที่เสียงเดินทางไปในตัวกลางใดๆ ใน ในหนึ่งหน่วยเวลา
อัต โอเค
ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิของ
หนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนตอบสุดารัตน์บอกว่าตอบว่าขึ้นอยู่กับระยะทางที่เสียงเคลื่อนที่จากแหล่งกำเนิดไปยังผู้ฟังในหนึ่งหน่วยเวลาใช่ไหมคะหรือถ้าเป็นสูตรก็คือ v เท่ากับ s ส่วนด้วย t นะคะ v คือ v คือ
ความเร็วของเสียง
ความเร็วของเสียงใช้ในการเคลื่อนที่เนาะเอาระยะทางมีหน่วยเป็นอะไรนะคะทบทวน ทบทวนระยะทางมีหน่วยเป็นอะไร
เป็นเมตร
เป็นเมตรนะคะ อ่าเวลามีหน่วยเป็นอะไรคะ
วินาที
วินาทีนะคะสรุปว่าอัตราเร็วของเสียงมีหน่วยเป็น
เมตรต่อวินาทีวินาที
เมตรต่อวินาทีนะคะมีเพื่อนบอกว่าหนึ่งอัตราเร็วของเสียงนะคะขึ้นอยู่กับระยะทางต่อเวลาใช่ไหมตัวกลางที่เสียงเคลื่อนที่ผ่านใช่ไหมคะโดยโดยอย่างไร
โอ้ยกูอ่าน
อ้าวเร็ว
ว่ากู
ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิโดยอุณหภูมิเพิ่มขึ้นเนี่ยอัตราเร็วจะมากไหม มากไหมคะ
มาก
ซึ่งเดี๋ยวครูถามก่อนว่าสูตรที่เขาใช้ในการคำนวณหาอัตราเร็วของคลื่นเสียงคืออะไรคะ สุดท้ายเลยเห็นไหม
เท่ากับ S ส่วน T ดิ
วีเท่ากับ เอส ส่วนที
V เท่ากับ S ส่วนด้วย T อัตราเร็วของ คลื่นเสียง โดย โดยนะคะเทียบกับเวลาส่วนระยะทางส่วนด้วยเวลาใช่ไหมคะมีอยู่สองอย่างเนาะแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะคะสูตรที่เราต้องใช้ในการคำนวณหาก็คือ V เท่ากับ S ส่วนด้วย T แล้วก็อะไรคะ F lambda ใช่ไหมคะ ทีนี้ทีนี้คุณดูให้ให้เราดูตรงนี้นะคะ สูตรตัวนี้เป็นสูตรที่ใช้ในการคำนวณหาอัตราเร็วของคลื่นเสียงขึ้นอยู่กับอุณหภูมิคำว่าอุณหภูมิเนี่ยเพื่อนสังเกตดูตามสมการคณิตศาสตร์นะคะ ตัวคูณมากหรืออุณหภูมิมากขึ้นแสดงว่าต้องทำให้อัตราเร็วเพิ่มขึ้นไหมคะ เพิ่มขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นสรุปได้ว่า อัตราเร็วของคลื่นเสียงขึ้นอยู่กับอุณหภูมิด้วยซึ่งถ้าอุณหภูมิสูงขึ้นอัตราเร็วของคลื่นเสียงเป็นไงคะ อีกทีหนึ่งตารางเห็นไหมคะ แสดงการเคลื่อนที่ของคลื่นเสียง นะคะแสดงการเคลื่อนที่ของคลื่นเสียงณอุณหภูมิยี่สิบห้าองศาเหมือนกันนะคะแต่ว่าในตัวกลางที่ต่างกันนะคะ ตัวกลางที่ต่างกันทีนี้ครูถามเรานะคะถามเราว่าให้เราดูในตารางนี้เนาะว่า ตัวกลางไหนที่มีอัตราเร็วของคลื่นเสียงมากที่สุดหรือมากกว่าเพื่อนเลย
อลูมิเนียม
ในตาราง
เหล็ก
ไหนนะดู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 เหล็กเท่าไหร่คะนักเรียน
ห้าพันสอง
ห้าพันสองร้อย หน่วย
เมตรต่อ
เมตร
เมตรต่อวินาทีอัตราเร็วของคลื่นเสียงที่เคลื่อนที่ผ่านตัวกลางที่เป็นของแข็งของเหลวแล้วก็แก๊สคุณครูถามว่าอันไหน มันเคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็วที่มากสุดไปหาน้อยสุดอาเรียงลำดับอัตราเร็วของคลื่นเสียงในตัวกลางที่มีอัตราเร็วมากสุดไปหาน้อยสุดคือหนึ่ง
เหล็ก
เหล็กซึ่งเป็นของ
แข็ง
แข็งหาต่อไปที่สองคือ
อลูมิเนียม
อากาศ
อ๋อเข้าใจ
เป็นแก๊สเป็นแก๊สนะสรุปแล้ว
อยู่ตอนเรียนใส่คนสี
สรุปแล้วนะอัตราเร็วของคลื่นเสียงเนาะ
อะไรวะ
ขึ้นอยู่กับคุณสมบัติของตัวกลาง ก็คือ
ของแข็งของเหลวเลย
อาจากมากสุดเนาะจากมากสุดไปหาน้อยสุดก็คือของแข็งของเหลวแล้วก็ อัตราเร็วของคลื่นเสียงจะมีค่ามากมากนะโดยเราสามารถที่จะคำนวณได้จากอะไรคะ เนาะจากสูตรการคำนวณตรงนี้นะคะซึ่งเราสังเกตยังไงเราดูที่ T เนี่ยเป็นตัวคูณเนาะสมการอันนี้เป็นสูตรที่ใช้ในการคำนวณนะคะทีนี้เรามาดูการคำนวณเนาะว่า คำนวณยังไงอย่างไรนะคะเพื่อถ้าเสร็จแล้วยังไงเราก็จะได้สามสิบองศาใช่ไหม อ่าโดยอุณหภูมิยี่สิบห้าองศาต้องอะไรคะยี่สิบห้าไปคูณกับอะไร
ห้าไปคูณศูนย์หก
ศูนย์จุดหก
ศูนย์จุดหก แล้วค่อยไป บวกกับ
สามร้อยสามสิบเอ็ด
สามร้อยสามสิบเอ็ด
โอเคงั้นเดี๋ยวกูให้เธอไปทำเอาตัวแทนก่อนตัวแทนกลุ่มอันนี้อันนี้ดูแล้วทำได้อยู่เนาะเพราะว่าคิดว่า โอเคแล้วว่าเราทำได้นะด้วยกันศึกษาด้วยกันแล้วไปทำตรงเนี้ย เนี่ยเฉพาะส่วนนี้ก่อนแล้วส่วนนี้เดี๋ยวค่อยอธิบายเพิ่มเติมอีกทีนึง โอเคเข้าใจก็โอเค ถ้าไม่เข้าใจจะอธิบาย อ่าเดี๋ยวไปงาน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  ตรงนี้นะคะพอดีกลุ่มนั้นครูให้เขาไป ทำที่หน้ากระดานข้อนี้ทีนี้ของเราให้ทำตรงนี้นะคะ
ตรงนี้นะคะ
ตรงนี้นะข้อสองเนาะอ่าลองลองศึกษาว่าทำอย่างไร
ครูต้องอธิบายแล้ว
ฮะ
ครูต้องอธิบายแล้วล่ะค่ะ
ถ้าอธิบายก็อธิบายได้ค่ะ โอเคอะทีนี้เรา ดูด้วยกัน จะได้อธิบายวิธีการนะคะอ่ากำหนดให้เสียงมีอัตราเร็วอัตราเร็วก็คือ v เนาะใช่ไหมคะถ้าเป็นสัญลักษณ์คือ v อัตราเร็วเท่านี้แหละ หนึ่งพันสี่ร้อย เมตรต่อวินาทีในน้ำทะเล คือปล่อยคลื่นเสียงเข้าไปในน้ำทะเลทีนี้มีเรือลำหนึ่งปล่อยคลื่นโซน่าคลื่นโซน่าเป็นเป็นคลื่นที่เขาปล่อยคลื่นเสียงลงไปเพื่อที่จะให้มันไปกระทบกับวัตถุแล้วก็สะท้อนกลับขึ้นมานะคะ พอเสียงที่สะท้อนกลับขึ้นมาเขาจะได้รู้ว่ามันมีวัตถุไหม แล้วระยะห่างจากเรือถึงทะเลมันเท่าไหร่เนาะทีนี้เขาบอกว่ามีอัตราเร็วเท่านี้แหละนะคะแล้วคลื่นที่ปล่อยลงไปเนี่ยมีความถี่ สี่ สี่จุดสอง
กิโล
กิโลเฮิรตซ์ อันนี้
วี
เกาลัด
ความถี่สัญลักษณ์แทนอะไรคะ อ่านักเรียนกลุ่มนั้นถ้าได้แล้ว โอเค
คำนวณเอาลองปรึกษากัน
F นะคะโอเคนะ
อะไรแทนอะไร
อืม
ไม่ต้องแปลง แปลงแปลงตัว
อันนี้อัตราเร็วคือ
มันเป็นวีแล้วไหมให้แปลงเป็นอะไรอีกไหม
สัญลักษณ์
ไม่ต้องแปลง ไม่ต้องโจทย์ถามหาอะไร
นี้ความถี่เท่านี้เนาะลงไปในน้ำก็คือว่ารับคลื่นสะท้อน
หนึ่งจุดแปด
ได้ ในเวลาหมายถึงว่า
หนึ่งจุดแปดบวกสามร้อยสามสิบเอ็ด
เรือเนี่ยปล่อยคลื่นโซน่า
แม่นเนาะ
จากเวลา
จุดแปดบวกเท่าไรก่อน
เวลาคืออะไร
สามร้อยสามสิบเอ็ด
สัญลักษณ์ของเวลา
สามร้อยสาม
ที่ โอเค
สามร้อยสามสิบ
น้ำที่มีความลึกเท่าไหร่
แม่นเนาะ
มัน
เออว่าไกล
เอาทศนิยมหนึ่งก็เป็นเก้า
คือคำว่าไกลคือลงไปแล้วขึ้นมา
มันมันใส่อ๋อมันก็ต้องใส่จุดนี้
คือรู้รู้ระยะ ลงไปแล้วก็ระยะ
แล้วก็มา
เอาจุดออกบ่
เราจุดออกเราก็จะให้นับจุดใส่
อืมนอนนับอยู่ใช่ไหม
แต่นับจุดใส่มันก็มีจุดเดียวสามสิบสี่จุดเก้า
ถือว่าวันนี้คือว่า
โอเคไหมคะเสียงก็สะท้อนกลับมานะคะเพราะฉะนั้นไอ้ไอ้ในส่วนที่เขาคำนวณเนี่ยก็คือให้หาอัตราเร็วหน้าอุณหภูมิแค่นี้ก่อนเนาะพอได้อัตราเร็วเสร็จแล้วเขาได้ถามว่าหน้าผาสูงเท่าไหร่ สูงหรือห่างเท่าไหร่เพราะฉะนั้นอันนี้คือหาระยะใช่ไหมว่ามันห่างเท่าไหร่แต่เผอิญไอ้ไอ้ที่เขาหาระยะเนี่ยมันเป็นระยะที่เดินทางไปแล้วก็กลับ เข้าใจไหมคะทีนี้เขาทำไมต้องหารสอง เพราะว่า เอาแค่ระยะที่ห่างเนาะโอเคเพราะฉะนั้นเราได้ v เสร็จแล้วเอา v มาแทนแล้วก็ เดี๋ยวสามร้อยสามร้อย
ก็ถึงเอออ๋อถึงแล้วถึงแล้ว
สามร้อยสามสิบเอ็ดบวกเก้า
สามร้อยสี่สิบค่ะ
ก็เลยสาม
สามสามหนึ่งบวกเก้าค่ะ
ก็ได้สามร้อยสี่สิบ
ได้สามร้อยสิบ
ใช่
อัตราเร็ว
ก็ค่อยเอา v มาแทน พอ v แทนเสร็จแล้ว
วันนี้เอา
มันต้องตอบ
หนึ่งหนึ่งจุดแปดออกมาตั้งแต่วะ
เอา v v เท่าไหร่คะ v เราได้สามสี่ศูนย์เอาสามสี่ศูนย์คูณสามคูณสามคือเวลา
อ๋อ
เวลาที่เคลื่อนที่ไปแล้วกลับ
ใส่หางก็ถูก
ได้ห้าร้อยหารสองในห้าร้อยสิบ
ข้อใส่สามสิบเอ็ดแต่ว่า
บอจ้า
หนึ่งหนึ่งพันยี่สิบหารสองในห้าร้อยสิบ
แม่นเนาะ
หนึ่งพันสองร้อยหาร หารเท่าไหร่นะ
หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบคูณสอง
หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบหารสอง
หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบหาร
สองร้อยยี่สิบ
หารสองแล้วก็หารตั้งหารสิคะสองหกสิบสอง
หืมสองสองห้าศูนย์
สองหนึ่งเป็นสอง แล้วก็คูณสาม
ครูคะ
มันถูกไหมคะ
มัน
ไหน
อันนี้
เวลาเวลาโอเค คูณแล้วได้เท่าไหร่
หนึ่งพันสองพันหนึ่งร้อย หนึ่งพัน สองพัน
หนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์คูณด้วยหนึ่งจุด
ห้า สองพัน
แล้วไปนึงค่ะห้าสี่ยี่สิบศูนย์เป็นสองห้าหนึ่งห้าเป็นเจ็ดห้าสี่ยี่สิบศูนย์เป็นห้าห้าเป็นเจ็ดเนาะสี่หนึ่งหนึ่งเป็นสี่ใช่ไหมเป็นหนึ่งนี้ก็เป็นศูนย์เป็นสิบก็หนึ่งเหลือสองศูนย์สองตัวทศนิยมกี่ตำแหน่ง เป็นสองพันใช่ไหมโอเค
สองพันหนึ่ง
ไม่อันนี้คืออัตราเร็วเลยอัตราเร็วที่เราได้คือสามร้อยสี่สิบแล้วก็สามสิบ
เขียนออกมาอีก
เออนั่นแหละมันเป็นบรรทัดสรุปไงคะ
อ๋อ
อืม อืมอืมอืม คูณสามได้อะไรเนี่ย
สามได้หนึ่งพัน
ได้หนึ่งพันแล้วก็มาหาร โอเคค่ะ
ห้าร้อยสิบ
อ่าทวีชัยคะ
วุฒิชัยครับ
ขอโทษค่ะ ขอโทษ
คือถูกใช่ไหมครับ
อ่ะเดี๋ยวคุณครูวันสิเดะ แต่ละประเทศ
ไปเพื่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จากการสอนวันนี้นะคะ นักเรียนนะคะได้รับประสบการณ์ในเรื่องของ การคำนวณนะคะเพราะวันนี้นะคะเน้นเรื่องของการคำนวณแล้วก็นักเรียนก็ถือว่ามีทักษะการคำนวณด้านคณิตศาสตร์นะคะการ แก้สมการนะคะได้ดีนะคะ ก็ถือว่า สุดยอดมากนะคะนักเรียนวันนี้ทำได้ดีมากค่ะ